อยากจะบอกกับทุกคนว่าเราไม่สามารถขอให้คนอื่นเป็นคนดีได้ แต่สิ่งที่เราให้ได้มากกว่านั้น คือให้เราแผ่อุทิศบุญกุศลนะคะ เราทำความดีด้วยตัวเราก่อน ทำความดีด้วยตัวเราก่อน อะไรก็ได้เพียงเล็กน้อย จะสวดมนต์ก็ได้ จะทำทานก็ได้ จะทำอะไรก็ได้เพียงเล็กน้อย ทำใจให้มันเบาๆสบายๆก็ได้ นี่ก็เป็นบุญแล้วนะ โดยที่เราไม่คิดชั่วไม่อะไรกับใคร แล้วอุทิศบุญให้คนนั้นน่ะ แต่คนไม่ตายอุทิศได้นะ ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะ คนที่ยังไม่ตายเราก็อุทิศบุญได้ เขาก็ได้รับบุญได้เหมือนกัน แต่เราไม่ได้อุทิศบุญให้เขานะ เราอุทิศบุญให้พรหมเทวดาให้ดูแลรักษาตัวเขา และก็เจ้ากรรมนายเวรของเขา ทุกคนไม่มีใครอยากชั่ว ทุกคนไม่มีใครไม่อยากเป็นคนดี แต่บางครั้งบางทีอ่ะ ในขณะนั้นเขาคิดได้แค่นั้น มันคิดได้แค่นั้น อย่าว่าแต่คนอื่นเลย ตัวเราเองก็เช่นกัน ในขณะนี้บางครั้งบางทีเราถูกทุกอย่างบีบคั้นน่ะ มันเหมือน มันเหมือนพวกเรา พวกเราโดนอะไรดี บางครั้งบางทีเรา เราคิดอะไรไม่ได้อะค่ะ มันคิดได้แค่นั้นน่ะ เพราะความบีบคั้นที่เราจะต้อง จะต้องตัดสินใจอะ มันจึงทำให้เราอาจจะตัดสินใจผิดพลาดก็ได้ เราอาจจะตัดสินใจไปแล้วมันไปทำร้ายคนอื่นก็ได้ คำพูดของเราอาจจะไปทำร้ายคนอื่นก็ได้ โดยที่เราไม่รู้ตัว ฉะนั้นน่ะมันไม่มีใครอยากเลวหรอก มันไม่มีใครอยากทำไม่ดีหรอก แต่เขาคิดได้แค่นั้นในเวลานั้น ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ เราขอให้คนอื่นเป็นคนดีไม่ได้ แต่เราสามารถนำความดีของเราเนี่ย อุทิศบุญให้คนอื่นได้ แต่ให้พรหมเทวดาดูแลรักษาตัวเขา ให้เขามีกำลัง ให้เจ้ากรรมนายเวรของเขา โดยเฉพาะคนเป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าลูกดื้อ สอนไม่ได้ ทำความดีเยอะๆค่ะ แล้วก็ทำความดีเยอะๆ คิดดีทำดีพูดดีสามอย่างนี้แหละ เนี่ยเป็นกำลังละ แล้วก็เอาจริงๆนะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่กำลังใจต้อง ต้องหนักแน่น เราต้องยอมรับเขาให้ได้ วันนี้เราพูดไปเขาไม่เข้าใจก็ต้อง ก็ต้องเงียบ แล้วถ้าเรายกบุญให้คนอื่นบุญเราจะหมดไหมคะ เราสำหรับนั้นนะไม่ได้ใช้คำว่ายกบุญนะ คืออ่ะ เอาอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเคลียร์ก่อนทุกคนในเรื่องของบุญในเรื่องของ ของอะไรที่มันเป็นศาสนา เอ่อ อย่างนี้ทุกคนสำหรับนัทเนี่ย ธรรมะสำหรับนัทเป็นธรรมชาติ แล้วบุญไม่มีวันหมด สำหรับนัทเนี่ย นัท ใช้คำว่าแชร์กันละกัน บุญเนี่ยไม่มีวันหมด บุญเราเนี่ยเปรียบเหมือน เหมือนเทียนเล่มเล็กๆอะค่ะ ความดีของเราเนี่ย มัน มันเพียงเล็กน้อย เราอุทิศบุญไปเนี่ย เวลาที่เขาโมทนาบุญเนี่ย ปัตตานุโมทนามัย คือการร่วมยินดีกับบุญนั้นๆของคนอื่น เราเป็นต้นบุญ เขาก็ได้ เราก็ได้ แต่ถ้าถามว่าบางคนบอกว่า ฉันขอยกบุญทั้งหมดให้บุคคล อันนี้อย่าไปพูดนะ ถ้าเกิดว่าเราพูดว่าลูกขอยกบุญนี้ทั้งหมด อันนี้ขอนะ อย่าไปพูดแบบนี้ อันนี้คือเราให้เขาไปเลย จิตมันให้จริงๆ แต่ให้เปลี่ยนจากคำว่ายกเป็นคำว่า เราขอ อุทิศบุญนี้ให้กับคนคนนี้ ขอให้พรหมเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลรักษาคนนี้ก็ดี เอ่ยชื่อ เจ้ากรรมนายเวรคนนี้ก็ดี มาโมทนาบุญ มาโมทนาบุญที่เราได้กระทำนี้ ก็แค่นี้ แต่อย่าไปแบบยกบุญนะ อันนี้ขอนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะขอ เอ่อ ถวายบุญก็ได้เหมือนกันค่ะ ถวายบุญน่าจะใช้กับพระพุทธเจ้า ในหลวง ถวายบุญกุศลนี้ แล้วก็ให้กับครูบาอาจารย์ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ถวาย แต่ไม่ใช่แบบ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะ น่าจะให้ เอ่อ เฉพาะก็คือถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรอย่างเงี้ยจะให้โมทนาบุญ ขอให้เธอทั้งหลายมาโมทนาบุญ และเมื่อได้รับบุญกุศลนี้แล้ว ขอเธอทั้งหลายจงอโหสิกรรมยกโทษให้กับข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จะใช้ประมาณนี้ เราใช้คำว่าอุทิศเอา ใช้คำว่าให้เธอทั้งหลายมาอนุโมทนาบุญหรือโมทนาบุญ นี่คือเขาได้แล้วนะ แล้วเราเหมือนยิ่งต่อตะเกียงอะ ยิ่งให้ยิ่งได้ แต่ไม่ได้บอกว่าฉันยกบุญให้เธอหมดเลยนะ อันนี้ไม่ต้องไปพูดแบบนั้นนะ เราอุทิศบุญ ขอให้เธอนะ ขอให้เธอโมทนาบุญ และได้รับบุญกุศลนั้นเช่นเดียวที่เราทุกประการนะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากทุกคน อันเนี้ยบางคนแบบไม่รู้ หลายๆคนไม่รู้ว่าเจอไหม อันนี้นะแชร์ในมุมของณัฏฐ์หมอใจที่ทำแล้วดีกับตัวเอง แล้วก็เป็นแนวทางที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาสอนมาแล้วกัน แต่ก็ต้องบอกว่ามีมีหลายมีหลาย พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ผ่านมาแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่าปีละ ฉะนั้นบางครั้งบางทีเนี่ยมีการทำสังคายนาไปแล้วสองรอบ การที่ทำสังคายนาไปและการที่ทำสังคายนาแต่ละครั้งจะต้องมีพระอรหันต์ ทำไมต้องทำไมต้องมีพระอรหันต์ เพราะท่านจะรู้ รู้ว่าอันนี้ถูกต้อง เพราะว่าท่านจะมีเอ่อ มีทิพย์จักขุญาณมีสามารถ ตรวจได้ แต่พอหลังๆผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าในหลายๆครั้งเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นธรรมที่ทำธรรมชาติแล้วเป็นของ แล้วภาษาเป็นภาษาบาลี แล้วบางครั้งบางทีคนไทยไปแปล บางครั้งบางทีแปลผิดแปลถูก แล้วพระไตรปิฎกเนี่ยแปลครั้งแรกเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย ก็แปลผิดแปลเราก็แล้วภาษาขนาดภาษาไทยโบราณอะกับภาษาไทยปัจจุบันอ่านแล้วยังงงเลยใช่ไหม แต่ต้องบอกว่า อย่างของณัฏฐ์เนี่ยเราต้องบอกว่าณัฏฐ์เดินในแนวทางของธรรมชาติ ที่ทำอะไร ตามครูบาอาจารย์ตามแบบแผนแต่โชคดีว่า ทำอะไรเนี่ยเราพิสูจน์ว่ามันต้องไม่ยากแล้วมันต้องง่ายๆ แต่ไอ้ที่พูดมาเนี่ยคือทำมาแล้วก็เป็นแล้วเราได้ผล ธรรมะคือธรรมชาติ อะไรที่มันเกินจากธรรมชาตินั่นไม่ใช่ธรรมะ